ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ chokchack gamer ด้วยนะครับและวันนี้เราอยู่กับ Raycity เซิร์ฟชิลนะครับผมบอกเลยว่านี้เรามาเซิร์ฟชิลนะครับผม ชิลชิลเหมือนกูเลยวันนี้นะครับผมได้เตรียมแคปซูลนะครับผมมา100เมตรจะเป็นแคปซูลนะครับเป็นแคปซูลเครื่อง 4.5 นะครับผมเป็นแคปซูลใหม่ของเซิร์ฟนี้นะครับผมวันนี้นะผมเตรียมมา100ลูกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า100ลูกนี้นะครับผมจะสามารถ
และเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เปิด
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แอด ดอกจัน เครื่องหมายยูโร เครื่องหมายดอลลาร์ เครื่องหมายดอลลาร์ section เครื่องหมายดอลลาร์ เท่ากับเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนอัญประกาศเดี่ยวเปิดคูณเครื่องหมายดอลลาร์ เครื่องหมาย
เข้าเรื่องกันต่อไอสัตว์เนี่ยแม่งค้าขายเลยว่าตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเครื่องหมายยูโรอะไรแม่งก็ไม่รู้นะแล้วผมวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า100เมตรเราจะได้เครื่อง 4.5 หรือเปล่านะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมใส่เครื่อง 4.0 นะครับผมเพราะว่ายุคนี้เป็นยุค 4.0 แล้วนะครับผมจะอัพเป็น 4.5 นะทุกคน 1 2 3 let's go ไปแบบไม่มีอะไรทั้งสิ้น โอเค มาเป็นเพชรน้ำเงินเลยนะครับผม เพชรน้ำเงินเลยเบ้ ใบ250เนี่ยครับผมเป็นใบเจ็ตเนี่ยครับผมไม่เจ็ตธรรมดาด้วยเจ็ตเลด้วยนะครับผม ultimate เจ็ตเล ultimate เจ็ตเล ด้วยนะครับผม50ล้านเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า50ล้าน50ล้านโอเคใบอันนี้ผมกดใช้เลยแม่งลบคลังไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือเปิดแค่กี่เม็ดเนี่ย เปิดไปแค่เท่าไหร่4เม็ดอันนี้คือเม็ดที่5ได้ตัวนี้มาเปิดแค่4เม็ด ใครพูดที่ผมเกลือนะอะไรนะ กาชาเกลืออะไรนะ อะไรนะราชาอะไรวะกาชาเกลืออะไรนะเมื่อกี้ใครพูดอะไรไว้นะปกติผมอะใครพูดกับผมแบบโกงเกลือเนี่ยผมเอาแปรงฟันอะผมจะซื้อแปรงมาเยอะมากแล้วผมก็บีบยาสีฟันไว้อะเวลาใครพูดปุ๊บผมก็ยื่นให้แม่งเลยมึงไปแปรงฟันเข้าใจปะ เข้าใจปะมึงไปแปรงฟันก่อนจะมาคุยกับกูเข้าใจปะปากมันเหม็นมึงไม่มีไม่ต้องพูดกูก็ยังไม่มีเหมือนกัน ไปกันต่อ พูดกูเกลือไงมาชมเกลือครับผม <laughs> มาชมเกลือพี่พูดอะไรอะ เบ เบโอ้โห10เม็ดแรกผ่านไปลอยอยู่10เม็ดแรกผ่านไปลอยอยู่เฮ้ยอันนี้มันเป็นพีระมิดเลยนี่หว่าเฮ้ย พี่ดูดิ ไอ้เหี้ย timing แม่งดีจัด ผมจะเปิดไล่ล่างขึ้นบนนะพี่เราจะเปิดไล่ ล่างขึ้นบนเนี่ยครับผมเพราะว่ายิ่งเปิดขึ้นเขาเรียกว่ายิ่งเปิดสูงเท่าไหร่ยิ่งได้ของดีก็ใช่ปะone two three let's go เบ้ไพลิน1กล่อง เบ้โอเคใบเลส100เบ้โอใบบูทนะครับผมบูทนานขึ้นนิดนึง เบ้โอ ได้boost power boost power ไปต่อเบ มาเลยเพื่อนท่อเบโอ้โหไม่ท่อว่ะเฮ้ย ไม่ท่อก็อย่าเพิ่งท้อนะน้องนะไป ฮึบโอ้โหไอ้สัตว์ใบ ท่อ อยากได้ท่อเพื่อน เอาท่อมาก่อนได้ปะพวงมาลัยเบรกยางเดี๋ยวค่อยว่ากัน พวงมาลัยเบรกยางอ่ะมันพอมีให้ใช้อยู่เข้าใจปะแต่ถ้าท่อตึงๆอ่ะมันก็จะสวยหน่อยเข้าใจปะพี่เห็นปะเนี่ยเครื่องเนี่ยเบ้โอ้โหไพลินไอ้เพชรมาทุกคนกล่องบนสุดมันจะได้ของดีจำไว้เว้ยว่าห่วงโซ่อาหารพีระมิดไอ้อะปะ พีระมิดอะห่วงโซ่อาหารก็คือสูงสุดของพีระมิดก็คือตัวนี้เว้ย ไปสู่สวงสุดของพีระมิดวัสดุที่ let's go พึ่ง ปลาเอาให้จัดไป250เลส ห่วงโซ่อาหารกู 1 2 3 4 5 I love you โอเคใบเลส ใบเลสใบเลสไม่เป็นไรยังกำอยู่ใบเลสยังกำนะโคตรกำอะ โคตรกำเลยนะไล่บนลงล่างต่อ ซึมเฮ้ยมาแล้วลูกผู้ชายพันดีก็ฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ มีแค่นี้ครับโลภอะเราครับผมโลภมากรู้จักเปล่าเขาบอกว่าโลภมากลาบหมู อร่อยไปกันต่อเลยพี่ one two three let's go มาแล้วครับท่อปึ้ง โอ้ท่อไม่มา ไม่เป็นไรครับผม2ชิ้นแล้วครับ2ชิ้น2ชิ้นแล้วซึม ใบเล็กทิ้งไปร้อยเดียวมันสกกดักสกกดักกันไป บึ้ม บึ้มโอเค ใบ SP นะครับผมใบ SP โอ้ใบเลส300เก็บไว้ก่อน ใบเลส300บึ้มโอ้ใบ SP โอเค เฮ้อโอเค ซื้อไป one two three let's go บึ้ม โอเคใบขีดตรวจ กดรัวๆ แบบไม่ตั้งตัวกดรัวๆให้ระบบรัวๆไปเลย กูกดรัวๆไงล่ะสารพักฮึบ มาดิมึงเอากูใช่ไหมกูสร้างความฮึกเหิมก่อนฮึบมาดิกูสร้างความฮึกเหิมด้วยกูเริ่มตึง ฮึบมากูเริ่มคืนแล้วมาดิ มาดิ กูสร้างความฮึกเหิมแล้วกูยืนกด กูใส่รัว ใบ400มาละใบ400มาละ350จัดไป ฮึบไข่มุก ฮึบ250ฮึบโอ้300โอ้แต่ละมุกกูละปวดหัวเว้ยอะ <laughs> หัวเว้ยแกปวด oppo มันก็ได้เว้ยเออไป กูเปิดรัวไม่มีสูตรอะไรนะวันนี้กูเปิดรัวๆ กูใส่รัวๆ เอานิ้วโป้งตีนกอะ เอานิ้วโป้งตีนกดครับผมเบรกมาครับผม เอานิ้วโป้งตีนแล้วก็กดอันนี้ผมให้พี่เลือกช่องด้วยพี่จะเอาช่องไหน ส่งติงนิ้วโป้งติงด้านขวา หรือด้านซ้ายไม่รู้นะครับผมเขาพูดมาแล้วว่านี่คือนิ้วโป้ตีนมาพร้อมๆกันผมขออนุญาต ใส่ one two three let's go ป้าบเขาให้กูเตะบง ไอสลัดผักข่าวยั่วเลยมาเป็นลูกเลยชิบหาย แล้วกดด้วยลิ้นเม็ดที่5ครับผม จิ้มกูหน้ากู ดูสภาพกูมองเมาส์ แล้วถ้าเอาลิ้นกดอะท่อจะออกครับผมเอาลิ้นมึงเอามากดพี่มึงตัดลิ้นส่งมาเดี๋ยวกูจะกดให้ไอชิบหายกูจะเพิ่งใช้ตีนกดไปเอาลิ้นกดก็อร่อยเดี๋ยวเฮ้ยสอดไส้ช็อกโกแลตเลยไอ้ครวน ไอ้ครวน ไปต่อ เฮ้ยล้านหนึ่งโอ้โหนึกว่าเยอะ กูเปิดรัวสูตรไม่ต้องถ้าคล่องนี่ไงล่ะมันเอาใช้สูตรโง่ๆดู ไม่ต้องใช้สูตรโกโปกอะไรพวกนั้นนะผมบอกเลยสูตรกระโปงกระโปงอะพี่ยังไม่ใช้หรอกเขาเรียกว่าใจสู้ใช่ไหม ใจสู้หรือเปล่าใช่ไหมไหวไหมบอกมาให้เบรกกระท่อต่อเลยเอาต่อไป250ทับไพลินผมว่ามีโอกาสครบว่ะมีโอกาสครบเซตว่ะ มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ ใส่รัวๆมีโอกาสอยู่มีโอกาสครบเซตอยู่เพราะว่าแคปซูลเราเหลือเยอะอยู่ โคตรไปแม็ก ทิ้งไปนี่200มันไม่แรง ปึ๊บไปกันต่อบึ้ม เฮ้ย50,000ไหมเนี่ย บึ้ม200ทิ้งไปไม่แรง โอ้ไข่มุกดำสวย เอาวิงโก อันนี้ไม่แรงเอาไปอีก นี่ละของกูเต็มแป๊บนึงเคลียร์โกดังก่อน
2,000 years later.
ไป one two three let's go จูดี้โอ้50ไอเชี่ยมันทำมะเขือเลยนะ50เฮ้ย5อ๋อ250,000สวย350ไป มาเพื่อนต้องมาฮึบ ฮึบ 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 ฮึบไข่มุก ไข่มุก เอา เหี้ยกูรูดไอ้ครวยเอ้ยเปิดเยอะเกิน เปิดเยอะเกินไป เมื่อกี้เขาดูว่ากูโป ต่อจะหมดแล้วครับ จะหมดแล้วจะหมดแล้วอ๋อรีไง เขาเรียกว่ารีเปอร์เซ็นต์ drop ไง เขาบอกให้มึงไปมึงได้แล้วใช่ปะมึงต้องไปรีเปอร์เซ็นต์ drop เว้ยเข้าใจปะออกเข้าใหม่เข้าใจไหมอ๋อนี่มันเป็นสูตรนะนี่คือสูตรจากทีมงานเลยเนี่ย สูตรจากทีมงานเลยเนี่ยเนี้ย รีแบบ ให้มึงออกไปตั้งหลักก่อนเนี่ยแล้วมาเปิดใหม่ใช่ปะเซิร์ฟอะไรครับผมอันนี้อยู่กับเซิร์ฟเรตี้เซิร์ฟชิวครับผมเซิร์ฟชิวเซิร์ฟชิว ชิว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  เปิดอะไรอะเซิร์ฟเปิดเยอะจังนึกว่าวอซี
Dragon Ball.
เหี้ยแหลกกับเซิร์ฟยังแหลกกับแตกเนี่ยทำไมแขกไม่ลงกันวะ
จริง นึกว่าวอซี ปึ้ม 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 ซึม กูใส่รัวเพชรดำ เบรกขอร้องเบรกจงออกเบรก ได้โปรดเบรกจงออกเบรกท่อไม่เอาก็ได้ขอเบรก เบรกสาธุเบรก หนึ่งชิ้นเบรก เบรกหนึ่งชิ้นคลิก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  อ๋อเอาเบรกเอาเบรกเอาเบรกมาไอ้นี่ก่อนเอาเบรกมายันตีก่อน เอาเบรกมาไอ้นี่ก่อน มาเรียกก่อนมาเรียกเบรกก่อน ปึ้ม เบรกเบรกออกมาเบรกเบรกอยากได้เบรกอยากได้เบรก ฮึบ เบรกขอเบรกได้โปรดเบรก เอาเบรกมาดิสเบรกโบดิสเบรกโบ ขออยากได้เบรกขออันเดียวก็ท่อไม่เอาท่อไม่เอาขอเบรกพอ ขอเบรก ไม่มีเบรกกูหยุดไม่ได้เลยเว้ย
Hold on, is that Racky?
ไม่มีเบรกนี่กูหยุดไม่ได้นะเว้ย ขอเบรก เอาเบรกมา ไม่มีเบรกก็อยู่ไม่ได้เฮ้ย4 เม็ดแล้วเฮียแล้วไง ขอเบรกได้โปรดเบรกจงมา เบรก เบรก ขอเถอะขอเบรกจงสถิตอยู่กับข้า4 เม็ดสุดท้าย อีก4 เม็ดสุดท้ายเบรกจงสถิตอยู่กับข้า มาดูกันทุกคนว่า4 เม็ดสุดท้าย กับเบรกที่ผมอยากจะได้ เบรกสีเขียว เบรกที่เป็นแบบเนี้ยแต่จะเป็นสีเขียว มาดูกัน จะได้ครบเซตของเขาหรือไม่ นะครับผมมาดูกัน อีกแค่2 ชิ้นกับแคปซูล4 ลูกผมบอกเลยว่าขอชิ้นหนึ่งก็ยังดี ไม่ท่อก็เบรกแต่จริงๆจะได้เบรกมากกว่า ไปทุกคนมาพร้อมกัน1 2ไป มรกต บึ้ม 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 บึ้มเลยไอสัตว์บึ้มจริงบึ้มเลยไอสัตว์ไม่ครบด้วยไม่ครบด้วยได้มา3ชิ้น100เม็ดนะครับผมได้มาหมด3ชิ้นนะ3ชิ้นนับ 4.5 แต่ถ้าเราใส่ครบ5ชิ้นนะจะเป็นเครื่องพวงมาลัยยางเบรกแล้วก็ท่อมันจะได้เป็นโบนัสเซตนะครับผมแต่ถ้าไม่ครบก็ไม่บวกโบนัสเซตนะเพราะว่าโบนัสเซตบวกค่อนข้างเยอะเลยนี่นะครับผมไปลองเปิดก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผมเจอกัน